ปริทัศน์พูนผล ดักลัสคูและประจักษ์ มันเกษมครับไฟแดงดับเรียบร้อยครับออกแล้ว
มาดูกันต่อครับไฟแดงดับแล้วในขณะนี้ครับสำหรับ TCR Thailand ครับ สิบห้า รอบ มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นสุดยอดของใครระหว่างทีมนู้นทีมนี้ทีมนั้น ดูแล้วน่าจะมีสนุกแน่นอนครับเพราะว่า Reverse Grid หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ยาวๆมาตอนนี้แจ็คแลมวาร์ด วัฒนามอเตอร์สปอร์ต
ทางเดิมตำแหน่งจากห้าขึ้นมาหนึ่ง อ่ะไม่ใช่จาก
สามครับ สามมาหนึ่ง
สามขึ้นมาคาโลขึ้นมาอันดับสี่ขึ้นมา
อ่า ครับ
สามสี่ขึ้นมา กับทิงแดงมาแล้วแม่
แดง H ได
บูม บูมขึ้นมาอันดับสี่
ใช่
จากห้า
กันทีกุศิริครับ H ได
วัฒนามอเตอร์สปอร์ตครับ แจ็คแลมบาร์ด
ยาวๆมาตอนนี้ครับ เบอร์ สี่สิบสี่ แจ็คแลมวาร์ด วัฒนามอเตอร์สปอร์ตตามด้วยคาโรวันด้ามครับจากสิงห์มอเตอร์สปอร์ต อาศัยการช่วงชิงในการออกตัวครับนี่แหละครับ นิดเดียวก็สามารถทำให้ตำแหน่งเปลี่ยนได้
อันดับสามจำมั่ม
ใช่
การันสุรพงศ์ครับ
การสุรพงศ์ก็มาดีวันนี้
สตาร์ทอันดับสอง ตอนนี้ถูกแซงขึ้นมาตกอยู่อันดับสาม ธงเขียวรอบสนามครับ กำลังจะเข้ารอบที่หนึ่ง
ครับ
โอ้โห นี่ครับเห็นไหมฮะซ้ายนี่เช็ดตามลายเลย
ครับ
ป้ายโฆษณาที่ที่พี่ตู่ติดนี่เกือบหมดเกือบหมด
ดูไปยาวๆครับณขนาดนี้ครับ โอ้โห เสียงมาที่บริเวณบริเวณ เอส ทู นี่เสียงแบบว่ากึกก้องจริงๆครับ เครื่อง สองพัน ซีซี
ครับ
ไปยาวๆ ในขณะนี้นะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทาง True Sport เอช ดี สาม ด้วยนะครับ ช่อง หกแปดสาม ทาง True Vision
อืม
ทาง Facebook ก็ Thailand Super Series YouTube ก็ Thailand Super Series เว็บไซต์ก็ Thailand Super Series dot net ชอบตรงไหนดูได้เลยทุกที่
หมายเลขสี่สี่กับหมายเลขแปดเก้าเนี่ย ช่วงชิงกันอยู่
ครับ
รู้สึกว่าสี่สี่จะมีสนามหนึ่งที่
ต้องลองดู
ตอนนี้คะแนนเก็บไม่ได้อยู่ที่ผม
ครับ
แต่ว่าคาดเดาระหว่างสองคันนี้วิ่งมาทั้งปี
ใช่
เขาจะสู้กันหมด บูมเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวแปร
อ่า
สนามที่แล้วเมื่อวานได้อันดับหนึ่ง
ครับ
เพราะนั้นคะแนนเก็บของแต่ละคนก็จะลดน้อยลง
ใช่
ทีนี้มาสนามนี้ นะครับสี่สี่กับแปดเก้า
ครับ
ระหว่างพัฒนากับสิงห์มอเตอร์สปอร์ต ตามมาด้วย รถของป๋าดัน สองเรียเวอร์สิริ เคยทำ ไป โบกธงชาติไทยในยุโรปมาแล้วครับ ในการแข่ง เอฟ สาม ที่ตอนชนะสองปีใช้เวลา สี่สิบแปด วิเองนะรอบสนาม เป็นเครื่องโตโยต้าสองพัน คือข้อมูลของนักแข่งแต่ละคนนะครับ ไปได้มาจากประสบการณ์และการค้นคว้าหาข้อมูล เพื่อไม่ให้ผู้ชมรอบสนามได้รู้เพิ่มเติมหลังจากที่มองแต่รถภายในรถมีอะไรบ้างใครเป็นคนขับใครทำอะไร อาชีพผู้บรรยายครับ
สำหรับ TCR นะครับก็เป็นการแข่งขันในระดับ International Series นะครับหรือว่าเป็น Touring Car Championship ซึ่งก็มีการแข่งขันกันทั่วโลกนะครับณขณะนี้เนี่ยในเอเชียก็มีและที่สำคัญก็คือว่าในไทยนี่กำเนิดเกิดขึ้นแล้ว รถประเภทเดียวกันครับอาจจะมีหลายยี่ห้อให้กับนักแข่งได้เลือกซื้อกัน
โอ้โหบูมบูมเบอร์สิบห้างัดคาโลแล้วบูมได้ไหมฮอนด้ากับเซียสใช่ไหม
ครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะสามารถแข่งขันได้นี่นะครับรถทั้งหมดครับก็คือต้องผ่าน เอฟ ไอ เอ นะฮะ เอฟ ไอ เอ จะเป็นการเลือก complete ระหว่าง Touring Car ในแต่ละรุ่นครับเพื่อที่จะนำมาแข่งขันกัน
รถรุ่นนี้ที่แข่งกันทั่วโลก
ทั่วโลกครับทั่วโลก
แล้วก็นอกจาก TCR Thailand แล้วยังมี ที ซี อาร์ เอเชีย
ใช่
นะครับ
TCR World นะครับก็อังกฤษ British นะฮะจุดเริ่มต้น
จะไหวไหมจะโอ้ลายเดียวกันด้วยโอ้โหแจ็คจะไปให้ยาว
ครับ
แต่ปรากฏว่าคาร์ลแดมนั้นถูกรบกวนด้านหลังครับเจ้าบูมครับการดีกุศลหมายเลขสิบห้าอันดับสี่เป็นกราสุรพงศ์ครับอันดับห้านาราศักดิ์อินรุพงศ์จำมั่มจากกระทิงครับ
ครับ
นาราศักดิ์ก็จากพัฒนามอเตอร์สปอร์ตแจ็คก็จากพัฒนามอเตอร์สปอร์ตคาร์ลแดมจากสิงห์มอเตอร์สปอร์ต
ครับ
แล้วก็กันกันทีครับจากป๋าดันอนุสรณ์
ครับผมก็จะพยายามช่วยใส่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้นะครับสำหรับการแข่งขันเนี่ย
อาเชิญครับ
ก็เป็น TCR Thailand แล้วก็มีเป็น Asian Touring Car Series รวมถึง Porsche Carrera Cup Asia สำหรับการที่ Motorsport Asia เนี่ยทำให้การแข่งขันแบบแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
อ๋ออยู่ในเมืองไทยเหรอ
จน ใช่ครับจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยที่สิงคโปร์ที่ไทยก็มีนะครับ
ครับ ครับ
ถือว่าเป็น TCR International Series กันไปแล้ว
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นการแข่งขันเนี่ยเป็นลักษณะของ Race Support จี ที Asia Series ด้วย
อ๋อ
ฉะนั้นก็คือว่านักแข่งแต่ละคนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ไปหลายๆสนามนะครับ
ไปหลายที่หลายประเทศ
ถูกต้องครับโดยเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่ากำเนิดเกิดขึ้นมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบห้า นะครับแล้วก็คนที่เป็นผู้ริเริ่มก็คือทาง Racing Spirit นะครับผู้ที่เป็น Organizer สำหรับ
ครับ
งาน Thailand Super Series
โอ้
แล้วก็มีการแข่งขันกันเป็นแชมเปี้ยนชิพในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา
โอ้
อันนี้คือรายละเอียด
ปีนี้
ใช่
ปีนี้เป็นสนามสนามที่ย้ายมาจากเป็นปลายปีแล้ว
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมี ที ซี อาร์ อ่า Trophy ยุโรป ที ซี อาร์ Spanish Series ที ซี อาร์ Last อ่า แอล เอ เอส Last อเมริกาใช่สแกนดิเนเวีย
ทั่ว ทั่วเลย อ่า
Baltic Trophy
อ่า
อ่า Iberico Series Middle East Series โอ้เยอะมากนะครับ ฉะนั้นการแข่งขันรายการนี้ไม่ใช่รายการธรรมดานะครับ รายการระดับโลกนะครับ
มันเป็นเรื่องราวของรถที่ทุกอย่างนั้นเท่ากัน
ถูก
แล้วก็กำเนิดเกิดมาจากบ่อเกิดเดียวกัน
อืม
แล้วก็อยู่ที่คนขับแล้วก็การเซตช่วงล่าง
อืม
แล้วก็ engineer
ครับ
ที่จะมาดูแลเครื่อง
ครับ
สำหรับหมายเลขเจ็ดเนี่ยมีพี่หินดูแลอยู่
ครับ
พร้อมกับ engineer ต่างประเทศรู้สึกจะมาจากประเทศอะไรน้ำจำได้ละ
ออสเตรเลีย
อ๋อออสเตรเลียโอ้โหบูมบูมออกขึ้นมาครับออกซ้ายออกซ้ายบูมขึ้นมาบูมไม่ยอมแล้วโอ้โหตามมานานแล้วคาวอ
คาโล
แวนด้าบูมโดนแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อันนี้บูมเข้ามากั้นขั้นคะแนนแล้วนะ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าบูมขึ้นที่หนึ่งไม่ได้
ครับ
คาโลจะบอกว่าโอ้คะแนนสูสีมากแต่ถ้าบูมขึ้นหนึ่งคาโลก็ยังมีอันดับสองของการเก็บคะแนนจากที่หนึ่ง
ใช่ ใช่
แต่ยังยังสรุปไม่ได้
ครับ
เพราะว่าใครได้แชมป์อะไรบ้างเพราะว่า
ครับ
เราไม่มีข้อมูลเรื่องของคะแนนเก็บ
ครับ
นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะแต่บอกว่าเขาแข่งกันมาสูสีมากนาราศักดิ์อีกคนนะครับแม่หมายเลขสิบเอ็ดเอาเรียบร้อยแล้วจ้ามโดนนราศักดิ์ไปแล้วนราศักดิ์อันดับสี่จำมั่มนี่เป็นผู้ที่ไปบุกเบิกที่มาเก๊า
อ่าใช่
คว้าแชมป์มาเก๊านะฮะมามาเก๊าขับตอนนั้นเป็นรถฮอนด้าไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี
ครับ
หลายปีแล้วนะ
ครับ
มีคุณจักรทอง
ใช่
มีคุณสวัสดิ์สเหม
ครับ
มีสองคนแล้วก็แต่ว่านักแข่งไทยไปแข่งรายการนี้เยอะมาก
ครับ
ตั้งแต่บรมพจน์บุญช่วยเหลือเข้าไปนะครับไปเช่ารถที่นั่นแข่งก็เรียกว่าคนฮ่องกงนี่กลัวคนไทยมาก
ขับเก่ง
เอ๊ะปีนี้ออตินไม่มานะฮะ
ไม่มาครับ เพราะว่าตารางเต็มครับ
อ๋ออ่ะ
ตอนนี้มาดูกันต่อครับ โอ้โหสี่สิบสี่กับ
ไหวไม่ไหว
สิบห้า
เอาละตอนนี้ โอ้โหบูมบูมกับแจ็ค เป็นพี่น้องกันนะ
ครับ
อยู่พีระนี่กอดคอกันเลยนะ
ครับ
กินขนมกินอะไรจานเดียวกัน แต่อยู่ในสนามตอนนี้ หน้าที่ใครหน้าที่มันครับ
โอเค
จะต้องนำรถตัวเองที่ขับ ผ่านธงบรรลุให้ได้คันแรกหรือว่าอันดับดีๆ
ครับ
ตอนนี้สี่สิบสี่สิบห้าบูมนี่ขึ้นคารอมายาวแล้ว มาปิดท้ายของแจ็คครับ เซียดกับฮอนด้า
ครับ มาดูกันต่อครับณขณะนี้นะครับหมายเลขสี่สิบสี่
ผ่านไปกี่รอบ
ยังนำอยู่นิดหน่อยครับ เพราะว่า สิบห้า นี่มาแล้วสำหรับรอบที่ ห้า จากทั้งหมดด้วยกัน สิบห้า รอบ
โอ้มีเวลาเยอะ
ใช่ครับ
บูมออกไม่ได้ออก
วันนี้บูมสุดมากครับ เมื่อวานก็สุด ที่สำคัญคือถ้าบูมขึ้นที่หนึ่งได้เนี่ย ในเรื่องของคะนงคะแนนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีก ถูกไหม
นี่เพิ่งมาแข่งสนามนี้
อ่าแต่ว่าคะแนนของแจ็คก็จะโดนตัดโอ้ขึ้นแล้วครับสวยงาม
ขึ้นแล้วแล้วขึ้นแบบเนียนด้วย
ถูก ผมชอบมาก
เขาลาเขาแข่งมาด้วยกันเขารู้
ครับ ผมชอบบูมขับนะครับบูมเป็นคนที่แบบว่ามองมองการไกลในการแซง
ครับ เด็กสร้างจากทีมเอ็กกี้
อ่า
คุณอโนไทย
แต่ผมก็ชอบ สี่สิบสี่ เหมือนกันในความความดุดันแล้วก็ความหาญกล้าของเขา
บูมนี่อยู่ภายใต้ของสิงห์ไบกอสด้วยนะ
ครับผม
สิงห์ไปดูแลมาตลอดเหมือนกัน
ครับ
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าโตขึ้น
อ่า
ก็ขยายไปอยู่แต่ละทีม
ครับ
คือเหมือนนักแข่งอาชีพว่าตอนเนี้ย
ใช่
พี่น้องคู่เนี้ย
ใช่ ผมขอแทรกเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยให้เพื่อนๆที่รับชมกันนิดนึงก่อนนะครับ รถเหล่านี้ก็คือรถที่ถูกปั้นถูกสร้างโดยทาง ที ซี อาร์ Team นะครับ ซึ่ง
อ่า
เพื่อนๆจะซื้อก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินแล้วก็มีเวลามีใบขับแข่ง
เขาเริ่มต้นจากที่ไหนมาที่ไหน
ครับ คือเริ่มจริงๆเนี่ยจากต่างประเทศแล้วก็ทาง
อ่า
Racing Spirit เนี่ยก็ขอนะครับ ขอให้มาร่วมนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน ที ซี อาร์ โดยรถทั้งหมดเนี่ยนะครับ ลักษณะของแรงม้าใกล้เคียงกัน ถึงแม้ว่าบางคันเนี่ยสเปคแล้วอาจจะ สามร้อย กว่าแรงม้า แต่ว่าจะถูกตอนแรงม้าให้มันมาใกล้เคียง เช่นการเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเพื่อให้แรงม้าต่อน้ำหนักกิโลเนี่ยมันเท่าๆกัน
แล้วบีบจมูกไหม
จมูกอาจจะไม่ได้โดนบีบครับ แต่ว่าโดนบีบเรื่องของน้ำหนักแน่นอน
หายใจน้อยหน่อย
ส่วนในเรื่องของระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์
ครับ
paddle shift ใช้การบังคับกดปุ่มเกียร์ปักปักปักซ้ายขวาซ้ายขวาที่บริเวณแฮนด์พวงมาลัยข้างซ้าย
แฮนด์
ขอโทษเรียกเป็นมอเตอร์ไซค์เพลินเอาเป็นว่าพวงมาลัยแล้วกันข้างซ้ายนะครับผม
อ๋อ
แล้วก็ในเรื่องของความแรงเนี่ย อย่างที่บอกครับว่าบางคันอาจจะแรงกว่าคันนี้
ครับ
แต่ว่าก็ถูกบวกในเรื่องของน้ำหนักกันไป
อ๋อ
อ่า
เพื่อให้มันเกิดความใกล้เคียงกัน
ฉะนั้น ใกล้เคียงกันเครื่องก็คือประมาณบล็อก สองพัน ซีซี
ครับ
แล้วก็รถทั้งหมดก็มีในเรื่องของการ safety ระบบนิรภัยต่างๆ รวมถึงอะไหล่ตัวถังที่เป็น part aero ลักษณะ wide body เนี่ยจากทาง ที ซี อาร์
ต้องใส่กับ ที ซี อาร์ เท่านั้น
ใช่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเกิดมีปัญหาปัญหาอะไรก็สามารถเบิกอะไหล่ได้ ที ซี อาร์ มีให้
อ๋อ
นี่ก็คือสิ่งที่เพื่อนๆสามารถที่จะเก็บตังค์หอมรอมริบนะครับ ประมาณ สองสาม ล้าน สี่ ล้านมาซื้อกันได้
ราคาไม่สูงมาก
ไม่สูงมาก
แต่ก็แข่งกันสนุก
ครับผม อ่ะลองดูกันต่อครับ
เอ็ม เค ครับ คุณนิวจะกิน เอ็ม เค แล้ว
ครับ
ระวังครับหมายเลขเจ็ดจะสั่ง เอ็ม เค ส่งถึงบ้าน
ครับ ยาวๆกันไปนะขนาดนี้ครับ เรายังมีเวลาให้ดูกันอีกเยอะ เพราะว่าเพิ่งจะผ่านรอบที่ เจ็ดสำหรับคันนำก็คือกันตทีกุศิริกับแจ็คแลมวาร์ด
รายการนี้เป็นอินเตอร์นะเพราะว่ามีนักแข่งสามชาติ
ใช่ อ่า
ไทยแล้วก็มาเล
อ่า
แล้วก็แวนดัมผมจำไม่ได้เป็นคนประเทศไหน
อ่า ดูกันต่อไปเรื่อยๆครับ
เจ็ดรอบผ่านไปครึ่งทางแล้วครับกำลังเดินทางสู่ครึ่งทาง
ครับ ครับ
ที่นี่บางแสนครับ
จ้า
บางแสนกลางปี Street Circuit ความยาวปีนี้ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรโดยประมาณ
มีขึ้นมีลง
ครับ
ถูกไหม
เนินขึ้นซ้ายขวาหักลงยูเทิร์นครบเลย
โค้ง L S M C V U มีหมด
อันนี้จริงๆแล้ว คือสนาม ถนนที่ใช้การเดินทางสัญจรทั่วไปตามสาธารณะ
เป็น street circuit
ครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเป็น festival
ครับ
ก็เลยต้องขออนุญาตใช้อันนี้สำหรับการแข่งขัน
อย่างที่บอกครับว่าสนาม street circuit ก็คือสนามที่นำเอาพื้นถนนทั่วๆไปเนี่ยนะครับ มาใช้ในการแข่งขันกัน แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยมีการปรับนะครับดูแลพื้นผิวขึ้นมาให้ดูดีมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นลักษณะของการแข่งขันระดับอินเตอร์หรือว่านานาชาติมากขึ้น เอฟ ไอ เอ เกรด สาม ครับ นี่คือสิ่งที่ผู้จัดต้องการ อย่างที่บอกครับว่าในเรื่องของลายครับ ลายเหล่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้บริการกันได้ในการใช้ในชีวิตประจำวัน โค้งมีหมดครับ C M S L V U ในสนาม สามจุดเจ็ด กิโลเมตร จัดกันหนักๆสำหรับตอนนี้ครับ รอบที่เจ็ด
ครับ
กำลังเข้าสู่รอบที่แปด
แม่เมื่อกี้ท่านสนธยาคุณปลื้มแวะมาเยี่ยมเราบอกว่าสบายดีกันอยู่นะสบายดีครับแล้วท่านก็จะไปเตรียมตัวแข่งแล้วล่ะใช้หมายเลขแปด
อืม ครับ
คนพื้นที่เชียร์กันหน่อยเมื่อวานนี้สนุกนะครับโควต้า
ถูกต้องถูกต้องครับ
แปดรอบผ่านไป
กล้อง ครับกล้องกลับมาอยู่บนดาตำแหน่งประมาณสักอันดับที่ หก เจ็ด แปด ประมาณนี้ ซึ่งก็ยังคงไล่กันอยู่ครับ เบอร์ ห้าแปด นี่จากกระทิงแดง Racing Team เฉินเจี้ยนหง เบอร์ หกหก ณัฐจักรหานจินเกษม เอ็ม เค แล้วก็เบอร์ เจ็ด นี่จากสล็อตเลสซิ่ง พาริทัศน์ภูลผล
อะไรนะ
สล็อตเลสซิ่ง
สล็อต
สล็อตตัวสล็อตอ่ะที่เชื่องช้า
อ๋อ
ขับช้าๆ แต่เลสซิ่งแข่งด้วย
ใช่ช้ากับเร็ว
อ่า อ่า
ช้าแต่เร็ว
อ่า
ความหมาย
ครับผม ยาวๆกันไปครับณขณะนี้รอบที่แปด
ผ่านครึ่งทางไปแล้ว
ครับผม
กำหนดไว้สิบห้ารอบ
ใช่
กับเวลาที่ให้ไว้เท่าไหร่ในเวลา
เวลาใช่ไหม ก็รุ่นนี้ให้ไปสี่สิบพอ
อ๋อสี่สิบนาที
ใช่ ก็เยอะแล้วล่ะ
อะไรถึงก่อนเอานั้น
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นไงคนดูเยอะไหมคนดูเท่าไหร่
ผมดูใน Facebook ไม่ได้ผมก็เลยเปลี่ยนมาทาง YouTube แทน
อ๋อ
ก็ยังมีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube ด้วย
เอาแสดงว่า สี่จีแย่อยู่
ไม่ใช่นะครับ ผมว่าเป็นที่ระบบด้วย
อ๋อ
มาดูกันต่อทักทายกันได้นะครับทาง YouTube นะครับสำหรับเอ่อ channel ของ Thailand Super Series ตอนนี้ก็เปิดดูอยู่นะครับ
คนดูกันทั่วประเทศใน YouTube เนี่ย
ใช่ครับ
ทั่วโลกเลย
ครับทั่วโลกครับทั่วโลก เสียงหวานหวานเสียงหวานหวานโอ้โหเครื่อง สองพัน ซีซี ครับ ซึ่งต้องบอกว่า สามร้อย กว่าแรงม้าที่กำเนิดเกิดขึ้นจากภายในรถไม่ธรรมดา
เท่าไหร่นะ
สามร้อย กว่าม้าครับ
ได้ครับเพราะเครื่องสองพัน
ครับ เป็นรถที่มีการ modify มาในระดับหนึ่ง เปิดห้องเครื่องมานี่โอ้โห สวยสวยเห็นแล้วอยากจะได้บ้างใช่
เงาวาววับ อยากไปนอนด้วยเหรอ
อ่า ไปยาวๆนะขนาดนี้ครับ ผ่านไปแล้ว เก้า รอบ
ห้าตำแหน่งก็มีใครบ้าง
ห้าตำแหน่งครับ กันตทีกุศิริครับ Pro-Am อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ ตามด้วยแจ็คแลมวาอันดับที่สอง Pro-Am เหมือนกัน อันดับที่สามคาโรแวนแดม Pro-Am อันดับที่สี่ครับเป็นนรศักดิ์อิทธิฤทธิพงศ์ Pro-Am อันดับที่ห้าเป็นกรันสุภพงศ์ Pro-Am Pro-Am หมดเลยห้าคัน
แล้วก็อเมเจอร์ล่ะ
Amateur นี่หล่อมากสำหรับ overall อันดับที่หกครับเฉินเจิ้นหง Am นะครับ อันดับที่เจ็ดเป็นนรจักรหานจิตเกษม Am แล้วก็มี Pro-Am โผล่มาอีกหนึ่งคันก็คือคุณปาริทัศน์ภูลผลหรือว่าคุณนิว แล้วก็ปิดท้ายด้วยดักลาสคูเพิ่งจะมาใหม่ๆเลย
จากมาเลเซีย
จากมาเลเซีย ก็ขอบคุณมากที่มาร่วมแจมกันณขนาดนี้
สารมัดดาตัง
ครับ ไปยาวๆณขนาดนี้ครับ เรายังได้ดูกันยาวๆว่าวันนี้เนี่ยเบอร์ สิบห้า จะหล่อขนาดไหนและ สี่สิบสี่ จะแก้คืนได้ไหม
ดับเบิลแชมป์นะถ้าจบ
จริงเหรอ
ก็เมื่อวานหนึ่งสนาม
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ถ้าจบตามนี้นะ
ครับ
แต่ยังบอกไม่ได้ครับ
แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งพี่
อะไรกลมๆเนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ตลอด
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเบอร์ แปดสิบเก้า ก็คงจะไม่ยอมเหมือนกัน เบอร์ แปดสิบเก้า นี่ก็ไม่ธรรมดานะ
ครับ
อ่าต้องรอดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้บูมนี่ทิ้งยาวเลย
ครับ
นี่แจ็คครับสี่สี่แปดเก้าไปคู่กันแล้ว
ครับผม
บอกเลยว่าหัวเนี่ยนะ
ครับ
แปดเก้ากับสี่สี่ที่สนุก
อ่า
คะแนนคะแนน
ถูก
สิบรอบผ่านไป
ครับ
ไวมันตาเห็น
ไวเหมือนตาเห็นใช่พี่ พี่ต้องตาเห็นแล้วล่ะ แม่ชัดเจนแจ่มแจ้งณขนาดนี้ครับ ดูกันไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ถ่ายทอดสดจากทูวิชั่นอยู่นะครับ
ครับ
ทูวิชั่นก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมสนับสนุน
ใช่ครับผม True Vision นะครับ True Sport เอช ดี สาม นะครับสำหรับการเป็นพันธมิตรที่ดีตลอดมาในการถ่ายทอดรวม
ครับ ตอนนี้บรรยายคู่อยู่ที่ทางโน้น
ครับ
นาเบสกับนาทีบ
ครับ ในวันนี้แล้วก็ในวันที่ผ่านๆมาสำหรับปีนี้ สปอนเซอร์ครับ ขอบคุณมากๆ Toyota
ครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ครับ
สามารถเทลคอม
ครับ
บีควิก
เยี่ยม
เฟเดอรัล
สุดยอด
ซัสโก
ยอดเยี่ยม
บางจาก
แน่นหนา
มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า
ถูกต้อง
จูรูวิชั่น
เยี่ยม
แบตเตอรี่ จี เอส
โธ่
บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนล ออโต้ซาลอน
อ่า
และเว็บไซต์รถยนต์อันดับหนึ่งของโลก
บ็อกซ่าเรซิ่ง
ของคาร์เรซิ่งอันดับหนึ่งของไทยพออย่าเป็นอันดับโลก
อ๋อ
แฮ
ระวังหน่อย
ครับผม ดูกันต่อไปเรื่อยๆครับณขณะนี้ครับ เราจะต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะมีตำแหน่งเปลี่ยนหรือเปล่าโดยเฉพาะอันดับหนึ่งและสองและสาม ห้ารอบครับอีกห้ารอบ ห้ารอบครับที่จะเหลือครับกันตทีกุศิริ
เวลาดีสุดเท่าไหร่ใคร
กันตทีครับยังไงก็กันตทีอยู่หนึ่งนาทีสี่สิบสี่จุดศูนย์สี่เก้าโอ้ยเริ่มพัน จัดไปหนักๆครับณขนาดนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องที่รับชมนะครับ จะต้องคิดว่าโอ้โหรถเหล่านี้นี่มันแหม่ มาจากไหนกัน ทำไมมันสวย
แหล่งกำเนิดจากยุโรป
เออ มันเกิดขึ้นมาครับจากหลายๆประเทศครับจนกระทั่งเมืองไทยเนี่ยโดยทางผู้จัดเนี่ย Racing Safari บอกว่าโอ้โหเมืองไทยมีนักแข่งหลายๆคนอยากแข่ง
เขาบอกว่ามันมาจากอังกฤษก่อนเลย
อ่า
จากไอ้รถ super compact เขานี่แหละ
อ่า
รถ compact car ไม่ใช่รถรถรถตูดไม่มี
ครับ
ตูดตัด
มาดูกันไปครับ เอฟ ทู ครับผ่านไปเรื่อยๆยาวๆครับสำหรับตอนนี้ครับเหลืออีกไม่กี่รอบแล้วครับผ่านไปสิบเอ็ดรอบ
สี่
กันทีกับแจ็คครับเวลาต่างกันอยู่ประมาณ สี่จุดแปด วินาทีถ้าเกิดว่านับเป็นช่วงรถก็ประมาณสัก หกเจ็ด ช่วงรถได้
แล้วคาร์โลก็จากแจ็คก็สี่สี่วิกว่า
สี่จุด แปดจุดหก
แต่ห่าง แต่ห่างจาก บูมไม่แปด
แปด
อันดับสี่สิบสามเลย
ใช่ มาว่ากันไปยาวๆครับอยู่ในเกมการแข่งขันยังไม่มีใครพลาดพลั้งนะครับหลังจากที่ว่าช่วงแรกแล้วก็มีการแยกตำแหน่งกันไป
นาทีกว่าต่อรอบ
อ่า
สามจุดเจ็ด
ใช่
ความเร็วโดยเฉลี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อย
อืม ความเร็วเฉลี่ยคือหนึ่งร้อยแต่ความเร็วสูงสุดนี่เกินสองร้อยครับผม confirm คิดง่ายๆครับว่าเวลาที่คุณใช้ความเร็วเนี่ยเกียร์ห้ายาวๆนะครับในการขับรถปกติเนี่ยมันก็เรียกว่าแทบจะบิดไมล์แล้วแต่นี่คือรถแข่งเกียร์เป็นเกียร์เป็น dog นะครับเกียร์ shift กดทีปักปักปักสับนะครับ close ratio ขึ้นไวๆยังไงก็ตามสองร้อยมีให้เห็นครับสำหรับรุ่นนี้
แน่นอน
มีแน่นอน confirm
มาแล้วสองสามีภรรยา
ใช่ครับ อ๋อโอเค
ต้นต้น
ครับ
โอ้สิบสองรอบไปแล้ว
ครับ
เหลือระยะทางไม่ถึงสิบกิโลครับ
แป๊บเดียว อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบแล้วครับ เพียงแต่ว่ากำลังลุ้นอยู่ครับว่าจะจบยังไง ตำแหน่งเหมือนเดิมไหม
จะเปลี่ยนหรือเปล่า
เออ นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการ
อันดับหนึ่งของแอมก็เฉินเจี้ยนหงครับ
ใช่
นรจักร
นี่ที่อยู่ท้ายๆนี่ก็คืออันดับหนึ่ง สองของรุ่นแอมนะครับ เฉินเจนหงกับจากที่พี่ลูกน้ำบอกไป
ครับ บักกัสคูจากมาเลเซียอันดับสามอยู่
ครับ ครับ
กันตทีแจ็คคาโล
จ้ะ จ้ะ
นราศักดิ์
จ้ะ
กรันเฉิน
จ้ะ
นรจักร
จ้ะ
ปริทัศน์และบักกัส <laughs> ยังตามไม่อยู่นะ
ลักษณะนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึง เอ่อ คะแนนเก็บพี่ลูกน้ำพอจะจำได้ไหมพี่
จำไม่ได้จำไม่ได้
เออ
พยายามค้นหาทั้งคืนแล้ว
เพราะ มันต้องลุ้นต่อนะ
เพราะสนุกมากเลยค้นหาทั้งคืนผมก็พยายามเอ๊ะ
<laughs>
ค้นหาจากความทรงจำนะ
อ๋อ
สนามหนึ่งใครเข้าใครอะไรเงี้ย
เออ ยังบอกไม่ได้จนกระทั่งจบ
ค้นไปค้นมาตีสองลื่นล้ม
ลื่นล้มอีกนะครับ โอ้โห นี่ครับ ทีมวัฒนา
นี่ครับเบอร์ยี่สิบแปดฮะทีมพัฒนาครับเช็คเบอร์สี่สี่
เบอร์ยี่สิบแปด ดูแลเบอร์สี่สิบสี่กับเบอร์ห้าเก้าถูกไหม
ครับ เป็น engineer มาจากต่างประเทศหมด
อ่า วัฒนามอเตอร์สปอร์ตจัดมา เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ หลายหลายท่านนะครับ ก็จะลงแข่งในรุ่นของซุปเปอร์คาร์อีก
ครับ
ซึ่งสุดมากครับ ผมมองแล้วว่า โอ้โห คุณเอาแรงมาจากไหน
แต่ที่เห็นเนี่ยสองสองคน
ถูก
แจ็ค
เอางี้ครับเพื่อนๆที่รับชมอยู่
นราศักดิ์
ผมจะคำนวณเป็นตัวเลขให้ฟังนะครับ
ว่า
สมมุติว่าคุณวิ่งทั้งหมดด้วยกัน สามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง รอบ
ครับ
คุณใช้ เอ่อ รอบวิ่ง สิบห้า รอบ
ครับ
ตกแล้วคือคุณจะต้องวิ่งทั้งหมดด้วยกัน ห้าสิบห้า กิโล
โอ้
ซึ่ง ห้าสิบห้า กิโลนี่ก็คือเทียบจากกรุงเทพมาบางปะกง
ครับ
ถ้าเกิดทางตรงก็คือเป็นโทเวย์
โอ้
ถ้าเกิดว่าดูในสนามแข่งคือคุณจะต้องเจอโค้งแบบว่าทุกอย่าง ซี เอส เอ็ม วี แอล ยู ครบหมด สุด
รายการแบบนี้เนี่ยอเมริกันไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
อเมริกันชอบตรงๆ
อ่า
แล้วแข่งเป็นวงกลม
อ่า
เลี้ยวซ้ายขวาขึ้นเนิน
อ่า
อเมริกันบอกว่าอเมริกันบอกจะขึ้นเนินมาขึ้นไพพีคเลย
อ่า
รายการแข่งไพพีคมันไปเลย
ครับผม
อ่ะมาครับห้ากำลังลุ้นอยู่นะโอ้โหแจ็คแลมวาด
แจ็ค
เบอร์สองอยู่แล้วที่คารอยาวไหมยาวเหมือนกันนะ
ก็ก็ยาวครับ ยาวครับ โอ เอ็ม วี วัฒนาครับทีมนี้
เหลือสามวิเอง
อ่า เรามาลุ้น
โอ้โหแต่แต่บูมนี่ไปไกลมาก
แต่จริงๆ
กำลังจะเข้ารับ ธงรับ final lap
ใช่
ตอนนี้สิบสาม
แต่ใน
จะเข้ารอบที่สิบสี่
แต่ในรอบนี้เนี่ยทางแจ็คก็ไม่ธรรมดาก็พยายามเค้นเวลาขึ้นมาดีกว่าเดิมนะครับ
หนึ่งสี่ห้า
อ่า พยายามอยู่ครับพยายามอยู่ แต่ว่าตอนนี้ครับรอมาแล้วครับสำหรับบูมกันนาทีกุศิริรับป้าย final lap หรือว่ารอบสุดท้ายแล้ว
ครับ
และเห็นหลัดๆนี่ครับมาตามมาเบอร์สี่สิบสี่แจ็คลำวาด
ยาว
ครับ ตอนนี้ครับคาโรวันดัมครับสิงห์
ตอนนี้ หัวหน้าทีมพัฒนาในรุ่นอยู่ฮะ
อ่า
คุณชนวัฒน์ช่วยเห็น ลุ้นอยู่หน้าจอ
ผมว่าลุ้นทั้งหมดสามทีมาแหละใช่ไหม คันแรกนี่ก็
สำหรับสิงห์มอเตอร์สปอร์ตที่ก็ลุ้นนะ
ครับ โอ เอ็ม พี ก็ลุ้นสิงห์ก็ลุ้นแล้วก็ไกเทน
เป็นยังไง
ใช่ไหมไกเทนเนื้อเนื้อยากินิกุเอ่อมาสนับสนุน
เนื้อเนื้ อย่างเนื้อย่างหมูย่าง ของคุณ อนุสรณ์
เบอร์เจ็ดใช่ไหม
เบอร์เจ็ด
อ่า
อันนี้โลโก้ไปถึงยุโรปเลยนะ
ครับผม รับชมอยู่ครับณขณะนี้
สาวๆจาก โตโยต้าเลสควีน
ครับ
กำลังเดินทางมาอ๋อรุ่นต่อไปซุปเปอร์สองพัน
ซูเปอร์สองพันเตรียมแล้ว
มาจอดรอกันแล้วเอาละ
ใช่ครับณขณะนี้ซูเปอร์สองพันเตรียมแล้ว
ดูนะครับระยะทางไม่ถึงสามกิโลครับ
ครับ โอ้โห
กล้องจับที่หมายเลขสี่สิบสี่แจ็คแลมบาร์
เอ เสียด
นี่กลับมาผู้นำครับสี่สิบห้า
ครับ
นี่แหละครับกำลังจะเข้าโค้งซ้าย ต่อมา
อ่า
ห้าสิบเมตรสะบัดนิดนึงครับ ไป ข้าง เรียกยาวครับตอนนี้มีเซเว่นอีเลฟเว่น
โอ้โหหล่อมากครับ
ไม่มีเอ้ยแม่อ๋อเงาเงาผมรู้จัก
ไม่ใช่ไม่ใช่เตรียมตัวแล้วครับตอนนี้
ล้อหลัง เข้า เอสทู ครับโรงแรมที่มีคุณภาพ เมื่อวานนี้หิ้วสี่คนดูใจดี
ครับ
ดูใจผมตั้งแต่เช้าเลย
ครับ
แม่บ้านด้วย
จัดยาวๆไปครับตอนนี้ครับป้ายลำดับการยกว่าเป็นธงบักลุกครับขึ้นมาแล้วครับรับอันดับที่หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อย
ครับ มาแล้ว โอ้บูม double แชมป์
ครับ
ที่สนามบางแสน
เป็นเลนดาบอยเลสซิ่งโหโหทีมเอ็กกี้
ครับ
ตามต่อด้วยนี่ครับแจ็คแลมวาครับ โอ เอ็ม พี พัฒนามอเตอร์สปอร์ตอันดับสามครับคาโรแวนแดมครับสิงห์มอเตอร์สปอร์ตเข้าไปต่อเนื่องแล้วก็อันดับที่สี่นาราศักดิ์ก็ตามติดๆสำหรับ โอ เอ็ม พี วัฒนามอเตอร์สปอร์ต
ครับ
สุดยอดมาก
จบไปแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูว่าน้ำหนักผ่านไหม
ใช่
ผ่านเสร็จแล้วจะมีเรื่องคะแนนเก็บ
ใช่
ผมไม่ทราบว่าใครจะได้แชมป์ ปีนี้
ครับผม
แชมป์คนแรกใน TCR Thailand
อ่า
อ่านี่ทีมพัฒนาครับ
ครับ
กอดกันใหญ่ดีใจกันใหญ่พลังพลังกอดคนไทยเอ้นายออกแนวมั่วเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่เขารู้จักกันก็ friend friend
อ๋อ
จบไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปมอบรางวัลต่อ
ครับ
สำหรับการรับรางวัลรายการ ทีซี
เมื่อกี้
อาร์ Thailand
สุภาพสตรีที่ทีมนี้ที่ดูแลอยู่เป็นผู้ดูแลแจ็ค
อ่า ใช่ แน่รู้
แต่แจ็คพยายามหลบหลีก
อ่า รู้
แจ็คนี่ไม่ธรรมดา
รู้อีก
ปลาไหลฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งมองภาพออกเลย
เขามีฉายานะ
ครับ
อ่ะ
รุ่นต่อไปอะไรครับพี่
Thailand Super สองพัน
อ่า โอเค
เมื่อวานนี้สู้กันยันดีกาเหมือนกันเดี๋ยวดูครับว่าวันนี้เป็นไงบ้างเมื่อวานนี้เอวบัตรท้ายบิดไปเลยไปเตรียมมอบรางวัลคุณจรไปทำหน้าที่อันแสนสง่า
Okay, ladies and gentlemen, we just have the completion of T C R Thailand. What a race, that was exciting. We have the podium winner, car number fifteen, second on the podium, number forty-four, third on the podium, number eighty-nine, th- fourth on the podium, fifty-nine car, and fifth on the podium, number eleven car. And coming up next, another exciting race to come, Thailand Super two thousand, round eight, fifteen laps. Follow the Thailand Super two thousand, we will have Thailand Supercar G T C, Thailand